อ้าว โยกหน่อยยกหน่อยลูกพี่ ทางกำลังลำบาก อ้าว เออ ไป <laughs> โอ้ยทางมันแคบครับทุกคน เราเราเราตัดยูคาก่อนได้ไหมครับ
ได้
นั่นแหละเราตัดยูคาก่อน
ไม่มันมีหลักเขตของมันอยู่
อ๋อใช่ไหม
ดูหลักเขตมันใช่ไหม
อ๋อใช่อ๋อ อ๋อหลักเขต ของเขื่อนนะ อ๋อ
ไปแล้ว
ไปลูกพี่ ถอยยาวถอยยาว โอ้จานเซ็กสบายแต่ว่าเท่ของเท่งเลยวะ แมคโครไม่ต้องถอยเยอะครับ เอา มีที่เทหลายที่ครับ ได้ตรงไหนก็เทตรงนั้นแหละเออ
การันตีสิบ มีได้หลักหลักเขื่อน
อ๋อ อันนี้ก็บ่แม่นเขตเขื่อนแล้วเนาะทางนี้
เขตป่าไม้
อ๋ออ๋อนี่เขตป่าไม้แล้วอันนี้จะเป็นเขตเขื่อน
นี่ไงหลักเขตลักมาดิ
อ๋อมันมีหลัก เออนี่นี่หลักหลักหลัก อ๋อนี่จะเป็นเขตป่าไม้เนาะ เอามาดูคันนี้หน่อยครับโอ้โห หม้อใหญ่หม้อใหญ่ ไป